โอเคครับทุกคนก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปชมการป้องกันอันดับในลานประลองกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปอัปเดตพลังกันก่อนนะครับ อันดับที่ 1 คุณวีราชนะครับ พลังอยู่ที่ 137 ล้านนะฮะ อันดับที่ 2 บอจู 100 ล้านนะครับ อันดับที่ 3 ก็จะเป็นผมเองนะฮะ พลังอยู่ที่ 90 ล้านครับ อันดับที่ 4 พลัง 82 ล้านฮะ อันดับที่ 5 พลัง 82 ล้าน ไล่เลี่ยกันฮะ อันดับที่ 6 ก็ 81 ล้าน แต่ละคนนี่น่าจะยังหมกกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ใส่ทีมเต็มมาอัพพลังจริงๆนะฮะ ตัวละครสุดเก่งอันดับที่ 1 ก็เป็นคุณวีราชนะครับ ราชาทะเลลึกนะครับ พลังที่ 25 ล้านนะฮะ อันดับที่ 2 บอจู 21 ล้าน อันดับที่ 3 น้องต้นนุ่นครับ 19 ล้าน แล้วก็ด้วงผมอันดับที่ 9 นะครับ 17 ล้าน4แสนนะฮะ ตัวละครตัวใหม่ๆนี้เขาอัพกันแซงตัวละครเก่าของผมไปแล้วนะฮะ หลายคนโอเค ก็เดี๋ยวมาดูการป้องกันอันดับกันสักหน่อยนะครับ ก็มีมาท้าสู้ 3 คนนะครับ 3 คนนี้น่าจะมีแต่ตัว meta แล้วก็ใช้คออัศวินน่ะ คนแรกคุณซันชายนี่ผมสู้ไม่ได้นะ ผมเคยไปท้าสู้แล้วครับ ถ้าใครได้ดูก็คลิปก่อนหน้านี้ไปท้าสู้เขาแล้วนะครับ แต่ว่าคนที่ 2 คนที่ 3 เนี่ยคุณสวัสดีครับพี่แล้วก็คุณแน็กนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูคนแรกก่อนนะครับ เขาใช้เป็นคออะไรฮะ โอ้โห ตัวละครก็เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย มาฮะ เริ่มมาใน turn แรก อัศวินกับเพื่อนเราได้เปิดก่อนนะฮะ7ล้าน6แสนตามโดย passive จากราชาทะเลลึกครับดวงเข้าไปงัดก่อน1ที13 ล้าน แล้วก็ต่อด้วยราชาทะเลลึกเข้าไปต่อยเมลสกาอีก 30 ล้านนะครับ น่าจะเป็นการไล่โจมตีโอเค ดวงไล่โจมตีไปอีก1ทีครับ12ล้าน9แสนโอ้โห หลอดเลือดเขาทำไม โอ้โหเมลสกาจะตายแล้วอะ ชุดแรกนะฮะดวงเข้าไปต่อยอีก1ทีเมลสกากับไอ้กระบองเหล็กอะเกือบตายแล้วนะครับน่ะถึง turn เกริวเราได้ ulti จริงๆแล้วฮะ damage เท่าไหร่ครับจังหวะนี้50 ล้านโอ้โหเมลสกาลงไปนอนฮะถึง turn อัศวินเขา ulti สวนคืนมาบ้างนะครับ50 ล้านเลยนะเกริวเมื่อกี้หายไป2ตัวเลยนะครับลงไปนอนดวงก็ไล่โจมตีจาก ulti นะฮะราชาทะเลลึกเราก็ต่อยไปที่เกริว30 ล้านเก็บเกริวไปได้นะครับหลอด gem หมดแล้วนะโกอิสึเตะเข้าไปอีก34 ล้านโดนสะท้อนกลับมาที่60 ล้านโอ้โหดวงก็เข้าไปไล่ทุบอีกหนึ่งที16ล้าน9แสนนะฮะยังไงอัศวินกับเพื่อนเขายังไม่ตายฮะราชาทะเลลึกต่อยสวนขึ้นมาที่7 ล้านโอเค ทำไมรู้สึกว่า ฝั่งเขาดูบางๆยังไม่รู้ passive จากราชาทะเลลึกเมลสกาด ulti เข้ามาที่16ล้านฮะแล้วก็เมลสกาดเข้ามาต่อยที่อัศวินจักรกลของเรา6,200,000ยังยืนอยู่นะ แทงท็อปแท็กเกอร์เข้ามาต่อย1ที เมลสกาดลงไปนอนแทงท็อป ulti เข้ามาที่7,500,000นะครับมีใครตายหรือเปล่า ยังไม่มีใครตายนะฮะยังเข้าสู่ไม่ยอดพิเศษอยู่กับบองเหล็กลุกขึ้นมาปั่นเกลิวเรา1ทีเข้าสู่ไม่ยอดพิเศษไม่มีลูกไฟก็ทุบหน้า1ที โอเคเลือดปิ่มๆเลยนะแต่ละตัวทีมผมเข้าสู่ turn ที่2นะฮะ ไล่โจมตีไปที่6,600,000แล้วก็ ulti ไปจากเกลิวนะฮะ ตามด้วยอัศวินจักรกลฮะ ulti เข้าไปที่แทงท็อปมาสเตอร์6,200,000มี passive เด้งหรือเปล่าไม่มี passive เด้งฮะโดนสะท้อนตายไปเลยเกลิวนะเมื่อกี้โกเกสึเข้าไปไล่ต่อยราชาทะเลลึกเข้าไปต่อยแทงท็อปมาสเตอร์32ล้านเก็บแทงท็อปไปได้แล้วก็โกเคสึเก็บไปได้อีกตัวฮะ28ล้านเรียบร้อยครับ กระบองเหล็กยังไม่ตายนะฮะยังมีชีวิตอยู่ลุกขึ้นมาด้วงเข้าไปฮุกหน้าหนึ่งทียังมีชีวิตอยู่อีกรอบนะครับยังไม่ตาย ไม่ได้ปั่นนะฮะโดนกัดก่อนจากราชาทะเลลึก ulti น่าจะได้ปั่นแค่รอบเดียวโอเค เอา ได้ปั่นอยู่นะฮะ2รอบ แทงท็อปแท็กเกอร์เข้ามาจิ้มแล้วก็โดนสะท้อนตายไปเองนะฮะ ทีมเขารู้สึกเหมือนบางๆยังไงไม่รู้อะเนี่ยขนาดมีเมลสกัด ด้วงผมไม่รู้ว่ามันสะท้อนได้หรือเปล่าในคอเนี้ย ใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะฮะคอมเมนต์บอกกันได้นะผมไม่แน่ใจจริงๆนะใส่ด้วงมาไม่รู้ว่ามันยังสะท้อนได้หรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวไปดูคนที่2ฮะคุณแน็กนะครับเขาใช้เป็นคออะไรครับ น่าจะคออัศวินปะเอ้ยไม่ใช่ คออัศวินจักรกลไม่ใช่คอเกลิวนะครับเริ่มมาแรกเกลิวฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะฮะ buff กระหน่ำสีแดงให้ทั้งทีมแล้วก็ passive เมลสกัด ulti เข้ามา47ล้านโหราชาทะเลลึกเข้ามาต่อยอีก13ล้านโอ้โห เมลสกัดแรงจัดเลยนะฮะ เกวินเข้ามาไล่เตะ แล้วก็ไล่ ulti จากกลยุทธ์นะฮะโอ้โหเมลสกัดอาวุธ3ดาวแรงจัดเลย ดวง โดนต่อยเข้ามา เกวินเข้ามาไล่ติโดน stun ไป2ตัวนะฮะด้วงกับเกลิวของเราโอเกสึเข้ามาซ้ำอีกหนึ่งรอบถึง turn ไล่โจมตีของเราสวนขึ้นไปบ้างนะฮะ ราชานั้นฟ้า ulti เข้าไปตามด้วยอัศวินจักรกลของเราฮะ ulti เข้าไปที่1ล้านเบาจัดเลยนะครับ อีกาเข้ามาระเบิด1ตัวหรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทันฮะเกลิวก็ชุบ ulti เข้าไปที่6ล้านฮะเบาไม่มี buff กระหน่ำสีแดงนะครับเบาจัด โอ้โหทีมเราจะตายหมดทีมแล้วเนี่ย เมลสกัดตัวเดียว ราชาทะเลเข้าไปต่อย ดูดิโอ้โหเรียบร้อยฮะราชาน่านฟ้าเราหายไปแล้วนะ ถึง turn ฝั่งเขาครับอัศวินจักรกล ulti เข้ามาที่4ล้านนะครับมี passive อีกหรือเปล่าเอ้า โดนสะท้อนกันรัวๆเลยนะครับ โดนพิษตายรัวๆเลยทั้งสองฝั่งนะฮะราชาทุบเข้ามาที่อัศวินจักรกล8ล้านยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็ราชาเข้ามาทุบอีกหนึ่งทีงัดหน้าเข้าไปที่9ล้าน5แสนยังไม่ตายโอเคเข้าสู่ไม่รอบพิเศษนะฮะ แล้วก็ออกจากโหมดไม่รอบพิเศษโกเกสึเราเตะสวนคืนไปที่13ล้านนะฮะ ตามด้วยอาชูราคาบูโตะของเราฮะงัดหน้าเข้าไปที่อัศวินจักรกล damage เข้าไปที่3นะครับติดหลบหลีกนะแล้วก็ passive จากราชาทะเลลึกทุบเข้าไปจังหวะนี้ก็ damage เข้าไปที่2ราชาทะเลลึกเข้าไปต่ออีก1ที damage เข้าไปที่3ล้าน9แสนนะฮะโอ้โหกว่าจะเข้านะฮะ กว่าจะต่อยเข้านะฮะโกเคสึเขาก็เตะสวนขึ้นมาที่18ล้านน่าจะโดนสะท้อนตายไปนะโอเคเกวินหายไปแล้วนะครับฝั่งเขาเมลสกัดลุกขึ้นมา ulti เข้าไปจังหวะนี้16ล้านนะครับเรียกเพื่อนกลับมาแน่นอนนะฮะ2ตัวแล้วก็ไล่โจมตีมาอีก1ที35ล้านนะครับแรงจัดเลยนะฮะเรียกเพื่อนกลับมาแล้วครับ2ตัว เข้าสู่ turn ที่2นะฮะเกลิเอือนชูบ ulti เข้ามา12ล้านนะครับโดนสะท้อนตายแน่นอน ยังไม่ได้สะท้อนฮะดวงโดนต่อยกันมาที่16ล้านยังไงฮะ จังหวะนี้ตุ้ม ตุ้มโอ้โห43ล้านนะฮะโดนสะท้อนกลับไปเกวินแล้วก็เกริวลงไปนอนเหมือนเดิมนะฮะ โอเคถึง turn เกริวเราได้ ulti สวนคืนไปบ้างแล้วนะครับไล่โจมตีนะฮะเบาขนาดนี้ไม่ต้องสืบแล้วก็ ulti เข้าไปจริงๆที่1,600,000เฮ้ยทำไมเบาจังวะ ดวงเข้าไปต่อยราชาทะเลลึกแล้วก็ราชาทะเลลึกแล้วเข้าไปต่อยหน้า1ที5ล้านยังไม่ตายนะครับยังเข้าสู่ไม่ยอพิเศษอยู่นะ แล้วก็เข้าไปต่อยอีก1ทีครับ4,900,000ยังไม่ยอพิเศษอีกโอ้โห ตั้งแต่เริ่มยังไม่เข้าเลยนะแล้วก็เขาต่อยสวนขึ้นมาที่3,600,000เก็บดวงเราไปได้นะฮะ แล้วก็เข้ามาไล่ต่อยอีก1ทีถึง turn โกเคสึเราเตะสวนคืนไปบ้างฮะจังหวะนี้27ล้านยังไม่ตายนะฮะราชาทะเลลึกเขายืนไหวโกเคสึก็เตะสวนขึ้นมาที่เกริวของเราเก็บเกริวเราไปได้นะฮะ อ้าว โดนพิษตายนะครับราชาทะเลลึกฝั่งเขา เมลสกัดไม่มีลูกไฟฮะ เอาแต่ว่ายังได้ไล่โจมตีอยู่นะไม่รู้ว่าโควต้าหมดหรือยังที่เรียกเพื่อนกลับมาเนี่ยเข้าสู่ turn ที่3ฮะเกริวเรา ulti เข้าไปที่21ล้านนะครับเมลสกัดโอ้โหนี่ไงเรียกเพื่อนกลับมาแล้วแล้วก็ไล่โจมตีมาอีก2,500,000ดวงเราได้สวนคืนไปงัดเข้าไปที่อัศวินจักรกลทุบไม่เข้าเกริวกันชุบไล่โจมตีไปก่อนหนึ่งที ถึง turn โอ้โหทำไมเขาไล่โจมตีบ่อยจังวะเนี่ยเกริวกันชุบมาอีก แล้วก็ราชาทะเลลึกเรายังไม่ถึง turn ราชาอีก เกริว ulti เข้ามาแล้วก็ราชาเรายังไม่ถึงอีกฮะ ดวงเราไปทุบอีก10ล้านเอาเรียกเพื่อนกลับมาเห็นไหม เต็มเลยนะครับดวงเข้าไปทุบ17ล้านเก็บอัศวินจักรกลไปได้เกวินเข้ามาไล่เตะถึง turn ใครถึง turn เกวินฮะ turn ที่3ไม่มี stun แล้วฮะ ulti เข้ามาที่10ล้านแต่ว่าเก็บดวงเราไปได้ เตะเข้ามาที่ราชาทะลึกอ้าวโดนสะท้อนตายไปนะครับฝั่งเขา เกริวกันชุบไล่โจมตีไป แล้วก็โกเฮสึเตะเข้าไปที่เมลสกัด35 ล้านเก็บเมลสกัดไปได้นะฮะแล้วก็ราชาทะเลลึกเข้าไปต่อยเรียบร้อยฮะ26 ล้าน เฮ้ยจริงๆผมว่าคนเนี้ยคุณแน็กเนี่ยถ้าเขาใช้เป็นคออัศวินผมว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้นะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าเขาใช้เป็นคอกีริวไง โดนด้วงผมสะท้อนตายรัวๆเลยอ่ะ โอเคฮะก็ประมาณนี้ครับก็กิจกรรมเมื่อวานนะครับที่ลงคลิปไปที่จะแจกรหัสเดี๋ยวอีกวัน2วันผมจะมาประกาศผลนะครับใครยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมไปร่วมนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ